สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอก ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ตอนนี้กะเดินทางออกจากบ้านงานแล้วนะครับ แวงใหญ่นะครับผม เป็นบุญบวชเพิ่นเมื่อวานนี้ เฮากะสิมุ่งหน้าสู่บ้านแฮดครับ ขอนแก่นคือกันนะครับ ข้ามถนนมิตรภาพไปพุ้นละ ข้ามไปฝั่งบ้านไผ่บ้านอะไรพุ้นละครับ ถึงบ้านแฮดเนาะ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า เดินทางออกจากงานครับพี่น้อง บรรยากาศสดชื่น สดชื่น นี่ครับ เฮือนซานบ้านซองพี่น้องครับ ตื่นเช้า เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไผมันนะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนายามเช้าครับ มีน้ำด้วย ริมทางครับ กำลังไถหดคือกัน โอ้ ส่วนมากก็มีน้ำของงานนาคือกัน ได้ข่าวว่าสิมีฝนมาอีกเด้อพี่น้อง มีฝนมาอีกสุด ผู้ที่บ่ทันได้หว่านข้าวได้สิได้หว่านเนาะ บ่ได้ดำเอา ถ้าน้ำมาหลายๆ เป็นลมๆ ครับ เมื่อคืนนี้ผมเบิ่งเรดาร์ ผมเห็นลูกเห็บตกหลายพื้นที่นะครับ พายุฤดูร้อน ลูกเห็บตก มีทั้งโคราช ทั้งเพชรบูรณ์ก็มีนะครับ ดีบ่แกว่งมาทางนี้ เสียดๆ มาอยู่ เบิ่งเรดาร์นะครับ แต่ว่าบ่มีอิหยัง มีแต่ลมว่อยๆ อุดมสมบูรณ์แล้วครับยามนี้เนาะ น้ำงานหน้างานนี่ขาวครับ แต่สอนฮวก แต่มีฮวกบ่เนาะ สอนฮวก สอนแมงระงับ บรรยากาศท้องทุ่งยามเช้าครับพี่น้อง ออกเดินทาง จักสิถ่ายหยังพี่น้องเบิ่ง ถ่ายทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละ เป็นเขตอำเภอชนบทแหละครับตรงนี้ จากแวงใหญ่ก็มาเป็นชนบท ภูละงำ อ๋อ วนอุทยานภูละงำ โอ้ ภูละงำ ภูละงำ ภูมิประเทศแถวนี้เป็น เทิงนาเทิงโนนเนินๆก็มี หน้าโคกก็มี หน้าลุ่มก็มีนะครับ เป็นที่ลุ่มๆดอนๆ อันนี้จะเป็นที่ลุ่ม ที่ลุ่มก็จะเป็นที่นานะครับ อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น ที่ดอนก็สิเลี้ยงสัตว์เลี้ยง เลี้ยงงัว เลี้ยงควาย เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่นะครับ ขุดสระเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ทางนี้คล้ายๆสิเป็นนาดอนครับ อยู่สูง เป็นเนินๆขึ้นมา มีน้ำขังอยู่ครับ น้ำน่าจะจากฝนชุดที่แล้วนี่แหละ ชุดที่ผ่านมาเนาะ ชุดหน้าก็สิมาใหม่อีก เอา ว่ากันไป ขนาดที่สูงเลยนี่ มันมีน้ำขังกันหน้าเนาะ เดินทางไปนำกันครับ เบิ่งวิวทิวทัศน์จากบ้านงานนะครับผม จากบ้านงานของเมื่อคืนนะครับ แวงใหญ่ โอ้ย เผาถ่านขายเลยพี่น้อง อำเภอแวงใหญ่ มุ่งหน้าสู่บ้านแฮดนะครับ ข้ามถนนมิตรภาพไป ขอนแก่นมื้ออื่นแล้วสิไปไสคือบัดนี้ ร้อยเอ็ดบ่ ธวัชบุรีบ่ น่าจะแม่นนะครับ ธวัชบุรีแล้วไปทางสกล สกลแล้วครับ สกลสองมื้อบ่ สกลสองมื้อแล้วก็ไปจังหวัด ทางจังหวัดเลย นาอาน เท่าที่จำได้ คิดว่านะ 7 กิโลถึงอำเภอชนบทนะครับ ถึงในอำเภอ อันนี้ก็เป็นเขตอำเภอชนบทแล้วนะครับ โอ้ ร้านขายเนื้อสิเริ่มกว้างมา โอ้ โรงฆ่าสัตว์ โอ้ โทษที ขายเนื้อทางหน้าเลย ถนนตรงนี้ก็เป็นเนินงามดีแต่ ต้นไม้ คล้ายสิเป็นอุโมงค์แต่บ่แม่นนะครับ เนินขึ้นเนินลง เขียวชอุ่ม บ้านโนนสัง ตำบลชนบท อำเภอชนบท ครับพี่น้อง ก็ออกมาจากงานแล้วนะครับ ก็จะขออนุญาตจบคลิปนะครับ มื้อแลงเจอกันอยู่ บ้านแฮด ตำบลบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยู่ไกลก็ไปจวดจาดฟาดบึ้มนำกันครับ เมื่อคืนผ่านมาแล้วบุญบวชงานบวชนะครับ สุดยอดเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต เดินทางออกมาแล้ว มื้อแลงกับขอนแก่นคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้อยู่ปั๊มปตท.แล้วครับ สิข้าม เส้นหมายเลข2แล้วมิตรภาพแล้วนะครับ หมู่เขาก็เต็มปั๊มอยู่พุ่นละ จอดเซามีแฮงจักหน่อย ล้างหน้าล้างตาครับแล้วยังเดินทางต่อ ไปถ่ายคลิปอยู่งานพุ่นละบัดนี้ โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับบ่มีหยังถ่ายบรรยากาศเดินทางทุ่งไร่ทุ่งนาให้พี่น้องเบิ่ง มานำทางนะครับ บรรยากาศบ้านเพิ่นบ้านเฮา อ่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับถูกหวยรวยเบอร์กันสุขสุขคนครับสวัสดีครับ